วัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเซลล์ส้มส้มคนโคราชบ้านเองเด้อจ้า วันนี้สมก็จะพาทุกท่านไปชมรถอีซูซุถึง2รุ่นด้วยกันเปรียบเทียบให้เห็นกันเลยไปชัดๆกันเลยเนาะจ้าว่า แตกต่างกันยังไงนี่ข้างหลังสมหลายๆคนเห็นแบบแค่เห็นฟึบๆก็รู้แล้วนะจ้าว่าเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าจ้ะว่ารุ่นที่สมจะพาทุกท่านไปเปรียบเทียบเป็นรุ่นอะไรไปกันเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นรุ่นที่ส้มจะนำมาเปรียบเทียบกันนะคะถ้าดูแบบนี้ดูเผินๆแบบนี้ทุกๆคนดูออกไหมคะเดี๋ยวส้มจะพาชมเนาะสำหรับคันสีบอลเงินนะคะจะเป็นเกรด LDA ค่ะส่วนคันสีขาวนะคะจะเป็นเกรด Z นะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านคะเดี๋ยวส้มจะพาดูเปรียบเทียบกันเลยให้เห็นช็อตต่อช็อตเลยนะคะว่า แตกต่างกันตรงไหนสำหรับตัวกระจังหน้าตัวไฟหน้า เหมือนกันนะคะทั้งสองคันทั้งเกรด LDA แล้วก็เกรด Z แต่สิ่งที่แตกต่างกันที่สังเกตเห็นชัดๆเลยด้านหน้านะคะนั่นก็คือ ไฟตัดหมอกค่ะทุกๆคนเห็นด้านล่างไหมคะถ้าเป็นตัว Z จะเป็นแบบ LED นะคะถ้าเป็นตัว LDA จะเป็นตัวธรรมดานะคะในส่วนของไฟตัดหมอก เห็นไหมคะว่าอันนี้คือ มองเผินๆเรามองแทบไม่ออกนะคะทุกๆท่านคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ในส่วนของด้านข้างว่า มีอะไร ที่แตกต่างกัน ไปกันเลยจ้ะ สะดุดตาอะไรไหมคะ นี่ค่ะล้อแม็กนะคะในส่วนของล้อแม็ก ในตัวเกรด LDA ก็เป็นขอบ 16 เหมือนกันกับเกรด Z แต่สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือ สีค่ะ ในส่วนของสี LDA นะคะจะเป็นสีบอลเงินแบบนี้เลยค่ะ ลายเดียวกันนะคะแต่ทำมาคนละสีในส่วนของสี ในส่วนของตัว Z ก็จะเป็นแบบ หรูหราขึ้นมานิดนึงจะเป็นสี two-tone นะคะล้ออัลลอยสี two-tone แบบนี้ ลายเดียวกัน ขอบเท่ากันซีรีส์ยางเดียวกันนะคะทุกๆท่านค่ะแต่ทำมาเป็นคนละสีเฉยๆเนาะ ส่วนด้านข้างตัวคำว่า CAB 4ก็เหมือนกันไฟเลี้ยวที่กระจกเหมือนกันนะคะในส่วนของ มือเปิดนะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันกับตัว Z นะคะแต่คันนี้คือแต่งแล้วกำลังจะส่งมอบนะคะทุกๆท่านค่ะนี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่า มีอะไรที่ต่างกันไหม สำหรับด้านหลังนะคะที่เห็นกันชัดๆเลยนะคะนั่นก็คือ ไฟ ตัวไฟน่ะตัว LED เหมือนกันแต่สิ่งที่เราจะสังเกตได้นั่นก็คือตัวโลโก้เกรด Z นะคะก็คือเทียบรุ่นให้เห็นแบบนี้เลยซึ่งเป็น LDA จะไม่มีโลโก้แสดงเกรดรุ่นนะคะแต่ถ้าเป็นเกรด Z จะมีโลโก้แสดงเกรดรุ่นนั่นเองเดี๋ยวเราไปชมภายในของเกรด LDA กันก่อนดีกว่าว่า จะต่างกันกับตัว Z ยังไงไปกันเลยจ้า เปิดก่อน นี่เลย นี่ที่กระจกนะคะ จะเป็นกำมะหยี่นะคะทุกๆคนในส่วนของ
ก็ ฝากคุณผู้ชมนะครับ ก
<laughs> เซลต้น
ด ฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามให้น้องส้ม2ทีนะครับ
สองทีไม่ได้ทีเดียวก็พอสองทีไม่ได้นะคะทุกคนใครกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะคะ
กด2 ที กดบ่อยๆกดทุกคลิปเลยครับผม
<laughs> สำหรับตัว LDA นะคะเบาะของเขาจะเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะคะทุกๆคนแล้วก็ ที่ พวงมาลัยของเขานะคะจะมีแค่ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มรับโทรศัพท์นะคะแล้วก็ multifunction อีกข้างหนึ่งจะไม่มีนะคะคันนี้เป็นออโต้นะคะแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยออปชั่นระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาต่างกันแค่เกียร์เท่านั้นเองนะคะหน้าจอ7นิ้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวคอนโซลของเขาจะเป็นสีดำเรียบๆแบบนี้นะคะนี่เลย นี่ จริงๆถ้าเป็นหัวเกียร์ธรรมดาตัวหัวเกียร์ก็จะเป็นสีดำหมดนะคะจะไม่มีสีตัดเนาะ อันนี้คือเบาะนะคะเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันว่า มีอะไร ด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะกำมะหยี่เหมือนกันมีที่ห้อยของเหมือนกันนะคะสิ่งที่ไม่เหมือนกันคือตัวนี้ไม่มีแอร์นะคะทุกๆคนแต่มีที่ชาร์จแบตให้เนาะเดี๋ยวเราไปชมตัว Z กันดีกว่าว่า เป็นจังไดบ้างทำไมราคามันถึงแตกต่างกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้ตัว Z นะคะ นี่ เดี๋ยวเราดูเกรด Z กันดีกว่าว่า ทำไมราคามันถึงแตกต่างกันนะความทรงความสูง เดี๋ยวเริ่มกันที่กระจกเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้มีสัญญาณการขโมยนะคะในเกรด Z แต่เมื่อกี้เป็นเกรด LDA จะไม่มีสัญญาณการขโมยนะคะ ส่วนแผงประตูเป็นบุหนังหมดเลยนะคะบุหนังเดินด้ายสีขาวนะคะทุกๆคนแล้วก็ที่พวงมาลัยนะคะจะเป็น มีปุ่ม Cruise Control นะคะก็คือปุ่มควบคุมความเร็วนั่นเองนะคะภาษาบ้านเราเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ multifunction ที่พวงมาลัยน่ะคือให้มาครบทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ ข้างบนนี้เป็นบุหนังนะคะ แต่อันตัว LDA จะเป็นพลาสติกนะคะ หน้าจอ 7 นิ้วเหมือนกันนะคะ แต่หัวเกียร์ของเขาฮารุฮารามากกว่านะคะ ทุกทุกท่านค่ะ ลิ้นไปลิ้นมาลิ้นรัวหมดแล้วนะคะ ส่วนเบาะของเขานะคะจะเป็นแบบคูแม็กนะคะ เป็นหนังนะคะ เบาะหนังคูแม็กเลย นี่ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ แล้วก็ปรับพนักพิงได้อัตโนมือนะคะ คันนี้ เดี๋ยวส้มพาดูด้านหลังดีกว่า ในส่วนของด้านหลังที่แตกต่างกันนะคะ นั่นก็คือตัวแอร์ค่ะ ในเกรด Z นะคะ จะมีแอร์หลังให้ทุกลูกค้านะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตแบบนี้ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังคูแม็กเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถ ใส่คาร์ซีทของเด็กได้นะคะ นี่ โอเคค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ส้มก็พาชมไปคร่าวๆแล้วนะคะ สำหรับ2รุ่นนี้ส้มก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะเป็นคร่าวๆไม่ละเอียดมาก แต่ถ้าลูกค้าอยากให้ละเอียดจริงๆ แนะนำให้เข้ามาที่โชว์รูมนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาทุกท่าน ชมทุกๆซอกทุกๆมุมเลยนะคะสำหรับตัวนี้ส้มลืมแจ้งราคาไปนะคะ ในส่วนของเกรด LDA ราคา 784,000 มี สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีดำนะคะ ซึ่งสีบรอนซ์เงินกับสีดำบวกเพิ่ม 7,000 ส่วนในตัวของเกรด Z ราคา 845,000 บาท มีสีขาว สีบรอนซ์เงิน และสีเทาแลมโบใหม่ล่าสุดนะคะ สีบรอนซ์เงินกับสีเทาแลมโบก็บวกเพิ่ม 7,000 บาทเช่นกันค่ะ ซึ่งราคา 2 ตัวนี้ต่างกันอยู่ที่ 61,000 บาทนะคะ ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาก็อย่างที่ส้มแจ้งไปเลยสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็ สามารถมาดูคลิปนี้เพื่อไขข้อข้องใจได้นะคะ ทุกท่านค่ะ แล้วก็ <laughs> มีซองงานบวชนะคะ เพื่อนที่ทำงานนะคะ รุ่นเดียวกันกับส้มก็มายืนล้อส้มก็ถามว่าล้ออะไรวะ เพื่อนก็เลยบอกว่ารอแจกซอง พอที่นี่เห็นส้มแบบว่าเรียบร้อยแล้ว แบบตัดคลิปแบบ ถ่ายคลิปเสร็จ จะพูดจบเขาก็เลยเดินมาแทรกบอกว่า ขอแจกซองก่อนนะ จะบวชแล้ว โอเค <laughs> จ้าสำหรับวันนี้ส้มก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าส้มพาไปดูรุ่นไหน ฝากกดติดตามให้เซลล์ส้มได้ด้วยจ้า คนไหนที่กดแล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำรอบสองด้วยจ้า เดี๋ยวมันจะบติดตามเนาะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง